โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Anime Vanguards นะครับ และวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ AFK หาเพชรนะครับ เพชรเนี่ยคือเอาไปสุ่มตัวละครนั่นเลยจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งโปรแกรมที่ผมจะใช้นะเป็นโปรแกรมตัวนี้ Autosofted Mouse Clicker นะครับ 2.0 มาถึงนะครับ ให้เราเปิดโปรแกรมตัวนี้มานะ โปรแกรมตัวนี้ไม่ต้องติดตั้งนะครับ ดาวน์โหลดปุ๊บแล้วก็กดเปิดได้เลย ไม่ต้องติดตั้งนะมาถึงนะครับ ให้เรามาตั้งค่าตรงนี้ มันจะมีตรงนี้เห็นไหมครับ start stop hotkey เราก็มาเลือกว่าเราจะให้มันเริ่ม ตัวไหนนะครับ ผมให้มันเริ่ม F6 จากนั้นให้กดเซตนะครับ คือกดเซตปุ๊บพอเซตเสร็จใช่ไหม ต่อไปก็เป็นการเล่นนะครับ ผมตั้งเป็นเลข0ที่คีย์บอร์ดนะครับ เลข0ก็ กดเสร็จปุ๊บก็ให้กดเซต จากนั้นมาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้เหมือนมันจะติ๊กให้อยู่แล้วนะ ก็คือตั้งเป็นอันนี้ก็คือกดเรื่อยๆนะครับ จากนั้นมาดูด้านขวาเซตไปที่100แล้วกัน ง่ายดี จากนั้นก็มาเล่นเลย ผมจะลงเจนอสเป็นหลักละ แต่มันลงได้4ตัวถูกไหม มาถึงก็นี่เลย แล้วก็กด F6 นะครับ จากนั้นกดเริ่ม1ปุ๊บ แล้วก็ลง เอาห่างๆถนนหน่อยก็แล้วกัน น่าจะโอเคกว่า ซึ่งข้างบนนี้ผมจะไม่กดแล้วนะ เพราะว่าไม่จำเป็นแล้วดูทรงไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ จากนั้นก็วาง แล้วผมก็จะวางรัวๆเลยนะ นี่วางห่างๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวค่อยอัปเกรด ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็วางคาคาชิไปด้วย ประมาณนี้ เพื่อไว้นะ เพื่อมันวางไม่ทันนะ แล้วก็ผม mark ไว้ตรงนี้คือจุด replay นะครับ เราก็มากดตรงนี้ สัก 3-4 ครั้ง จากนั้นก็มาวางคาคาชิต่อ ปึ๊บ ตรงนี้ แล้วก็มาวางไว้ ให้มันละลายตัวนะครับ เพื่อความชัวร์ ผมว่าแค่นี้น่าจะพอแหละ จากนั้น เราก็มาอัพ ค่อยมาอัพ เริ่มอัพตัวละครแล้วนะครับ เริ่มอัพ เริ่มมาอัพตัวละคร อุ้ยชิบหายแล้ว ผมไปกด ข้างบนนี้ใช่ป่ะ ถ้าสมมุติว่าไปกดเสร็จปุ๊บแล้วมันไม่มีอ่ะมันจะหายไปนะครับ แล้วเราก็มากดตรงนี้ถ้าสมมติมันถือตัวละครอยู่ มันก็จะไปวางไงโอ้โหเรียบร้อยพลาดละ แต่ไม่เป็นไรเรากดอัปเกรดไปครับ กดอัปเกรดไป กดอัพไปกดอัพได้ก็อัพครับ แค่นี้นะครับเสร็จแล้วต่อไปเราก็มากดตรงนี้ 3-4 ครั้งปึ๊บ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  จากนั้นผมคิดว่าผ่านแล้วแหละเดี๋ยวรอดูนะครับ พอแล้วเราไม่ต้องทำอะไรละ หรือจะอัปเกรดดีหรือจะอัพทุกตัวเลย ปึ๊บมากดคลิกอัพกดคลิก อัพ กดคลิกอัพ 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 แล้วก็มากดคลิกอัพ ทำอย่างนี้ปุ๊บพอครบทุกตัวใช่ไหม มากดตรงนี้ ปุ๊บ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  กดคลิกตรงนี้ไว้แค่นั้นผมว่าจบ ปิดการบันทึกได้ผมว่านะ F6 จบอันนี้คือการ record เสร็จแล้วนะครับเนี่ยอันนี้คือปุ่มกดที่ทำไว้ทั้งหมด79ปุ่มเสร็จแล้ว ผมคิดว่าเสร็จแล้วเนี่ยต่อไปเราก็มากดเล่นตามปกติเลยนะ สมมติเราเริ่ม wave ใหม่นะครับมากดเลยเล่นปุ๊บ เขาจะมากดเริ่มเกมปุ๊บเราก็วางตัวละครปุ๊บ แล้วก็มากดวางตัวละครเรื่อยๆ เห็นไหมดูนะครับดูนะ เขาจะมากดวางเรื่อยๆเห็นปะ เรามากดอัพตามที่เคยอัพไว้ แล้วก็มากดปุ่ม replay แล้วมากดอัพตัวละครซึ่งจะมีไม่มีก็ช่างหัวมันครับว่าจะอัพได้หรือเปล่ากดอัพเรื่อยๆ กดอัพ กดอัพ เรามากดปุ่ม replay แล้วก็วางตัวละคร อันนี้คือมันทำซ้ำหลายรอบแล้วนะครับ มันก็จะประมาณนี้แล้วเราก็มากดอัพ เห็นไหมครับมันก็จะอัพเรื่อยๆทุกตัวแน่นอนตามแน่นอนยกเว้นไอตัวคาชิที่อยู่ขวา ตัวแรกที่มันจะไม่เต็มนะครับ นี่น่าจะ perfect แล้วนะสำหรับผมนะผมคิดว่า เนี่ยเริ่มใหม่แล้ว เดี๋ยวรอดูนะว่า รอบนี้กับรอบหน้ามันจะเป็นยังไง เอาง่ายๆ ถ้าสมมติเริ่มต้นใช่ไหมผมวาง เจนอนนะครับครบทุกตัวปุ๊บแล้วผมก็เอาตัวอะไรก็ได้มาวางซึ่งถ้าสมมติผมเอาซาสึเกะมาวางก็วางได้เหมือนกันก็คือวางเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็วางให้เองถ้าเงินพอนะครับ แต่ขั้นตอนแรกๆเลยนะคือวางตัวที่ ใช้เงินน้อยๆก่อนนะครับให้ครบก่อนเพื่อความชัวร์จากนั้นก็ค่อยใส่ตัวที่มันดีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง โอเคน่าจะไม่มีปัญหา เป็นคาชิเป็นตัวอื่นก็ได้นะใช้2-3 พันก็น่าจะได้เหมือนกันไม่มีปัญหานะแล้วก็ไม่ต้องรอให้จบเกมด้วย เรามากดเองได้เลยถ้าเราสมมติเราทำ mark ไว้แล้วว่าตรงนี้มันคือหน้าจอ UI กด replay ก็มากดจบแค่นั้น ดีกว่ารอบแรกด้วยนะผมว่าอันเนี้ย เอาจริงผมเพิ่งใช้โปรแกรมมา2รอบอีกมั้ง รอบเนี้ยคือรอบที่3แล้วมั้ง ก็เลยรู้สึกว่าเหมือนจะ เริ่มใช้คล่องแล้วเริ่มรู้เทคนิคเริ่มรู้เทคนิคแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะเป็นยังไงนะ โอเคเรียบร้อย โอ้เกือบจะกดปุ่ม replay พอดีนะครับ เสียดาย ไวไปหน่อยเดี๋ยวเราดูนะว่ามันจะใช้เวลาเท่าไหร่ แต่นี่ใช้เวลา6นาทีเลยนะ6นาทีเลยอะถือว่านาน โอเค จากนั้นกดเริ่มเห็นปะแล้วก็วางปึ๊บ เนี่ยผู้ความชัวร์ไหมเราก็วางเรื่อยๆต่อให้ตังค์ไม่มีเราก็วางได้ แต่มันแค่ไม่วางเฉยๆนะเนี่ยเห็นไหมก็คือเรียบร้อยแล้ววางได้แล้วชัวร์ๆชิวๆแล้ว เนี่ยเงินมีพอดีเห็นไหมก็วางได้ พอมันรีครบปุ๊บมันก็กลับมาวางให้เรานะ เห็นไหมต่อไปก็วาง ปุ๊บเห็นปะ ยังไงก็วางได้ไม่พลาดนี่ไง โอเคผ่านเรียบร้อยครับ เดี๋ยวลองเล่นเว็บนี้เสร็จนะครับก็น่าจะโอเคแล้วเรียบร้อย AFK ได้ เอาจริงอัพเต็ม2ตัวหน้าคือจบเลยครับ ชิลละ มันอาจจะมีอะไรผิดพลาดนิดนึงนะ เล็กๆน้อยๆแต่ก็ ไม่เป็นปัญหาเพราะยังไงก็ผ่านครับ แล้วก็ setting นี้ ของผมรู้สึกเหมือนจะไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่นะถือว่าง่ายอยู่นะ วางตัวละครเรื่อยๆเอาจริงไม่ต้องรอเงินก็ได้นะ มาถึงเราวางทำอะไรก็ได้วางเซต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 จะมีเงินหรือไม่มีก็ได้ เพราะว่ามันแค่ทำตามการคลิกเมาส์นะ และอีกที่สำคัญก็คือหน้าจอ UI เราแค่มากดให้โดนปุ่ม replay ก็พอทั้งหมดประมาณ4ครั้งมั้งคือรับของรางวัล3ครั้งใช่ไหมแล้วก็กดปุ่ม replay 1ครั้ง แล้วก็มากด replay กดเริ่มใหม่แค่นั้นจบ เดี๋ยวมาลองดูกันว่ารอบนี้ใช้เวลาเท่าไหร่นะ คือเราไม่ได้กดไอ้ข้าม wave นะมันเลยเป็น6นาทีมั้ง เพราะปกติมันใช้ประมาณ5นาที22วิใช่ไหมอันนั้นคือเรากดข้ามทุก wave นะ แต่อันนี้ไม่ได้กดนะ แค่ข้าม monster ให้หมดเดี๋ยวมันก็จะ wave มาเองแหละแต่มันแค่จะช้ากว่าปกติ ไม่กี่วิ โอเคมา wave สุดท้ายแล้วนะครับมาดูกัน มันก็ได้แล้วแหละคือมันผ่านแล้วเรียบร้อยแล้ว เพราะนี่ก็รอบสองใช่ปะล่ะเราเซตไปรอบแรก แล้วก็ปล่อย ประมาณครึ่งหนึ่งด้วย แล้วนี้ก็คืออันที่สองแบบชิวๆ แล้วตัวหน้าเราก็แม็กแล้วด้วย ยังไงก็ผ่านครับ โอเคเรียบร้อย จากนั้นก็รอให้มันมากด replay ครับแค่นั้น ใช้เวลา6นาทีก็ประมาณนี้แหละ เห็นไหมครับแล้วก็ปุ๊บมันก็จะมากดเริ่ม ต่อให้ไม่กดเริ่มเดี๋ยวมันก็คือภายใน30วิถ้าไม่กดเริ่มเดี๋ยวมันจะเริ่มให้อัตโนมัติเห็นไหมครับมันก็จะมาวางใหม่เรื่อยๆโอเคก็น่าจะประมาณนี้หยุด จะได้ไม่มีแบบ หรือว่ามีวะ อ๋อแล้วก็แนะนำนะว่าถ้าสมมติจะเปิดจริงให้เรามากด ไอ้ภาพให้มันภาพกลางหน่อยแล้วกันนะครับปิดเอฟเฟกต์ให้หมดมันจะได้ประหยัดแบตนะครับ มันจะได้ประหยัดแบตประหยัดไฟเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ คอมเราจะได้ไม่แบบไม่แหลกมากด้วย แบบช่างมันเถอะถือว่าแบบ ช่วยยืดอายุการใช้งานนิดหน่อย การ์ดจอเราจะได้ไม่ต้องแบบทำงานหนักนะ CPU พวกเนี้ย ปรับภาพกากได้ก็ปรับนะครับ เนี่ยกราฟิกผมถือว่าใช้เยอะอยู่นะ แล้วก็ปรับกากไปเลยก็ได้ เพราะมันไม่จำเป็นนะครับ โอเค สำหรับ Auto Soft Mouse Clicker ก็น่าจะประมาณนี้ ถือว่าใช้ได้นะ ไปหาโหลดได้แบบง่ายๆเลย ไม่ยากนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่น่าจะ AFK นะครับ อันนี้แค่จะมาสอนเฉยๆว่ามัน AFK ได้อะไรประมาณนั้น เพราะว่า เกมเอาจริงๆ เนี่ยเจมที่ผมมี 9,000 นะครับ รู้ไหมว่าผมได้มาจากไหน ผมได้มาจากโค้ดนะครับ ผมได้มาจากโค้ดประมาณ 8,000 นะเว้ย ได้มา 8,000 เลยแล้วก็มาสุ่ม ส่วนเนี่ยครับว่า info เนี่ยครับผมงงมากเลยเนี่ย Secret Unlock Level 10 ซึ่งมันจะปลดล็อกระดับ Secret เนี่ย Level 10 ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันปลดล็อกจริงเปล่า ส่วน Shiny Unlock Level 10 Shiny Hunter Level 10 ซึ่ง มันเป็นตัวอะไรผมก็ไม่รู้นะ <laughs> ส่วน เอ๊ะหรือว่ายังไงกันแน่วะผมงงวะผมงงกับเกมวะ Secret แสดงว่าผมไม่สามารถสุ่มได้ ระดับ Secret แล้ว แต่มันก็ไม่มีเลยนี่หว่าว่าระดับ Secret มันอยู่ในนี้ หรือว่าระดับ Secret คือระดับ Mythic หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าคุณต้องเล่นให้ถึงเวล10แล้วกันครับ แต่ว่าพวกหน้าตู้ตรงนี้คือคุณยังสุ่มได้ปกตินะเนี่ยไอตัวพวกเนี้ยยังสุ่มได้ปกติ แต่ระดับ Secret ไม่รู้ว่า เอามายังไงนะ หรือว่าอะไรไม่รู้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เจอก็ เอาไปแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า